ควายอย่างที่เคยทำ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเลยมือหนูก็วิ่งมาวิ่งมาไปช้อปปิ้งวิตามินซีมาแล้ว
แย่งขันผัวเรา
จะเอาแตงโมจะเอามะม่วงจะเอาแอปเปิ้ลหรือจะเอากล้วยจะเอามะม่วงหรือจะเอา
พอมันก็สมเพศก็สมเพศจริงๆอะสมเพศคนพวก
องุ่นองุ่นกรอบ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 องุ่นที่เป็นรูปนิ้วมือ
สมเพศแบบ จับใจเลยนะ
วิวิ
แบบ
หรือจะเอา มะนาวหรือจะเอามะเขือเทศนี่ชอบมากเลยมะเขือเทศ วิตามินสูงมากเลยนะคะ
ใส่ร้ายอะไรไม่ได้
อันนี้คือแผนกวิ่ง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 
มาผุดใส่ร้ายเรื่องอะไรก็ไม่รู้
ไปอุ้มเอา
แล้ว โอ้โหแบบเนียนๆอะเวลาโกหกเวลาใส่ร้ายแล้วไม่ไม่เนียนอะจับโป๊ได้หมด
แตงโม เอาแตงโม มุม วิตามินซีมุมนี้
จับโป๊ได้หมด
วันแล้วก็ไปอุ้มเอาไก่มาด้วยมาดูมาดูล้างให้สะอาดฟังอยู่นะเจ้าปู่
ป้ายานป้ายานฝรั่งเศส
ไปดูวิธีหมักไก่ของวิวีล้างให้สะอาดแล้วนะคะ
หอย
เราก็จะเอากระดาษ
ของหอยเชลล์ร้อน
อาบน้ำให้น้องไก่จ้า เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาแล้วก็เอากระดาษซับๆแป๊บนึง
คืออะไรอ่ะบอกว่าเขาไปแย่ง ผัวชาวบ้าน
มาเด้อมาดูวิธีหมักไก่ วันนี้อุ้มมาหนึ่งตัว
แต่ทำไม เขาไปแย่งผัวชาวบ้านมาเนี่ย
อุ้มมาหนึ่งตัววิจะหมักวิธีหมักไก่
แสดงว่า เขาก็ยังสวยระดับหนึ่ง
ให้มันน่าทาน
แต่ป้ายาน
แบะอกไก่ไปเลยมานะเจ้าปู่
ป้ายานของเต็งเนี่ยคิดจะแย่งผัวชาวบ้านมาเนี่ยยังแย่งไม่ได้เลย
ขอโทษ ขอโทษ มือล้างให้สะอาดแล้วนะคะ
ต้องพิจารณาหนังหน้าตัวเองแล้วนะป้ายาน
ผมก็ใส่หมวกให้เรียบร้อยแล้วก็ เครื่องปรุงไปดู
อย่างทนายจอจานน่ะ
เนี่ยวิธีหมักไก่ของวีล้างให้สะอาดแล้วซับซับ
เออ ไปหาว่าเขาเป็นกิ๊กตัวเองเนี่ย
เอากระดาษซับซับให้
ไปเองมโนไปเองทั้งทั้งที่
สะอาดอ้า วกระเตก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 
ทนายจอจานนั่นน่ะเขามีภรรยาอยู่แล้วภรรยาเขาสวย
วิก็จะนำเลย
แล้วบอกว่าเขาเป็นกิ๊กเนี่ยกะรู้เขา
ผ่าตรงกลางนะคะ
ถ้าเขาโอเคนี่คงไม่แย่งเขามาละ
ผ่าตรงกลางเตรียมจานไว้แปะแล้ว
แต่เผอิญว่าหนังหน้า
วิจะหมักก่อนนะวันนี้ จะหมักเลยนะคะวิจะหมัก
คือแก่งำเหงือกอะ
ผ่าตรงกลาง
แก่งำเหงือกเหนียงก็ยาน
ผ่าตรงกลาง
เสียงก็ยาน ยานไปหมด
ผ่าออกตรงกลางอุ้ยอึบ
พอไม่ได้
ตุบเสร็จสิ้นผ่าตรงกลางแล้วก็จะได้
ถ้าได้ก็คงเอาอะ
ตรงที่เป็นมันๆเราก็ตัดออกนะคะเพื่อนคะจึ๊บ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 
เขาเรียกว่า
เป็นที่มันมาดูสิสะอาดสะอ้านตรงที่มันเราก็เอาออกนะคะ
ไฟสูงเหลือเกินนะ
ตรงกลางตรงกลาง พอเสร็จแล้วนะคะพอเสร็จปั๊บเราก็กลับด้านเลยค่ะกลับด้าน
ทำไม ดิฉันผิดด้วยเหรอ
กลับด้านลงมาเลยนะคะ
ดิฉันผิดตรงไหน
กระดาษซับ กระดาษซับซับน้ำออก
ก็มันเสือกหล่อ
อาบน้ำให้น้องไก่จ๋า
ก็มันเสือกหล่อ ก็มันหล่อฉันถึงไม่มองฉันถึงไม่มองไงคะ
ไก่จ๋า ได้ยิน ไหมว่าเสียงใครเจ้าปู่ชอบวิธีหมักไก่ของวีวีสูตรนี้นะคะ
มันเสือกหล่อเอง
มือล้างให้สะอาดเอามือประกบกันแบบนี้ค่ะกด
ฉันไม่มองใช่ ก็คือ
กดลงที่หลังไก่
กิ๊กฉันเองค่ะ
ให้มันดังกึ๊ก
ทนายทนายเจมส์เป็นกิ๊กดิฉันเองค่ะ แล้วก็หมากปริญก็เป็นกิ๊กดิฉัน
ให้ ให้หลังไก่ดังก๊อบนะคะแล้วมันก็จะเป็น
ส่วน อีป้าเหรอ
มันจะแบนสวยใช่ไหม
ป้าที่นอนป่วยอยู่ข้างในอ่ะ
เสร็จแล้ว ก็ปรุงเครื่องเลยค่ะ
เมื่อก่อนก็ก็เคยหล่อค่ะ
ปรุงเครื่องเลย ปรุงเครื่องเลย
แต่สำหรับดิฉันเนี่ย ความสวยไม่เคยมีตัวตน
เอาพริกไทยดำลงไป
นะคะ
พริกไทยดำลงไป พริกไทยดำลงไปเลย อันนี้อ่านก่อนว่าเป็นผงไก่ฟราย
นี่ ต้องบอกว่าสมเพช
ฟึกกะลีฟึกกะลีแปลว่าอันนี้ไก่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  ไก่นะคะนำเอาไปนอนเอาไปนอนไว้ก่อน
พวกมึงมากนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เอาไหมเอามีโอกาสเดี๋ยวจะ
สวยไหม หมักท้องแล้วก็
กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้
เดี๋ยวอาจจะหมักส่วนท้องข้างในก่อน
จะได้พ้นจากทุกข์
มันจะได้หอมหอม
เสียที ไม่งั้นก็คงจะ
นะเห็นไหมกระดูกข้างในข้างในก็ล้างสะอาดตับไตไส้พุง
อยู่เป็นเปรต
ไปอุ้มมาหนึ่งตัวใส่พริกไทยดำลงไปวึบวึบ
ใช้กรรม อมทุกข์มโน
เข้าตู้เย็นเดี๋ยวก็เอาออกมาย่างให้หลือเรื่องอาราม
ร่ำไป
งามเรื่องรองเอา ผงของวิไปไหนเนี่ย
อย่ายุ่งกับพี่หมากของเดือน
เดี๋ยวเดี๋ยว หมัก ผงก่อน
เดือนครับ สามีดูอยู่นะครับ
นี่
เออ สามีเดือนดูอยู่นะครับ เดี๋ยวเขาก็น้อยใจหรอก
นะคะ ไปเลยเดี๋ยวหรือว่าเดี๋ยวไปดูก่อนว่าทำไม
อะไรนะ
ผงไก่อีกกระป๋องหนึ่งจะหมดหรือเปล่าไปดูไปดูไปดูจะ
เจ เจอะไร
เป็นก้อนปลาเสียบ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 ก่อน
เจอะไรครับ
ผงสิ
เจจันไหนครับ ลาวันลาบุตร กูจะด่าแล้วนะ แซวกูเล่นใช่ไหมเนี่ย เจ๊จันไหนครับ เอาลาวันบอกมาดีๆ
ไก่ย่างถูกเผา
เจ๊จันไหน
เราจะเอาไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย ฟังไปด้วยนะคะเดี๋ยวยังไม่ไปเมนนะมีเป็ดเข้ามาเลยเจ้าปู่
อ๋อเชฟยัน เกือบแล้วไม่ล่ะเกือบตายท่าน
ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเดี๋ยวเดี๋ยวหมักไก่เสร็จเดี๋ยวจะไปช่วย
เชฟยัน ตอนนี้เชฟยันไม่ว่างนะครับเชฟยันกำลังเตรียมตัวเป็นเท่าแก่
ถีบเป็ด
เตรียมตัวเป็นเท่าแก่
ใช่
ร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านก๋วยเตี๋ยวเชฟ
เชฟยันจะขายก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับ เพราะว่า ทุกคนเข้าใจไหม เปิดร้านอาหารอิตาเลียน อยู่ในพื้นที่
เห็นไหมน่าทานไหมล่ะคะ
เอ่อที่มัน
มัน มันไม่ใช่มันต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวบ้านเราใช่ไหม
ที่มันเป็นชาวบ้านชาวไร่ชาวนาเนี่ย
ฟังอยู่นะคะเจ้าปู่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งวิวีมาก่อน ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตแล้วนี่หมักเครื่องปรุง
จะขายได้ไหม
หมักเหลืองๆหมักเหลืองๆ
ทุกท่านว่าไหม เปิดร้านอาหารอิตาเลียน
ใช่ใช่ใช่ก๋วยเตี๋ยววียังชอบก๋วยเตี๋ยวเลยเลยวีกลับไปวีก็จะไปเปิดก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันนะคะ
น่องแกะออสเตรเลีย
น้องเอเชียน้อง อันนี้จะมาโรยอีกแล้วพระเอกของวีวีโรยด้วยงาเห็นไหม
พิซซ่าหน้าโน้นหน้า อยู่ใน
น่าทานไหมล่ะคะล้างมือแป๊บนึง
อำเภอศรีเทพอยู่ในหมู่บ้าน
ใช่ใช่พอพูดเรื่องขายก๋วยเตี๋ยวแล้วอยากขาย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 
ชาวไร่ ชาวนา กินกับอาหารไทย
เอาให้มันมันไปเลยค่ะโรยด้วยงา ขาวไปดูกันสิ
แล้วมันจะขายได้ไหมอ่ะ
เจ้าปู่จะชอบโรยด้วยงาขาวเวลาเราเข้าอบมันจะได้
จบ
งาก็เหลืองไก่ก็น่าทานวิวิขาดงาไม่ได้งามีสาร
นอกจากนะที่จะมี คนรู้จักแวะเวียนไปไปชิมไปทานก็อร่อยอร่อยจริง
ต่อต้านอนุมูลนะคะ
แล้วก็อาจจะมีนักท่องเที่ยวที่เคยชิม
ไปดูสิคะเสร็จแล้วค่ะ ใช่ใช่ก๋วยเตี๋ยวขายดับขายดีเสร็จแล้วค่ะ
เชฟก็อาจจะอย่าลืมว่า
วิธีหมักไก่เห็นไหม
ชาวบ้าน
เอามือสองข้างกดแล้วเอาจาน
เขาคงซื้อ
เอานำเข้าตู้เย็นอุ้ยตูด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 เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา อบออกมามันจะเหลืองน่าทานมากวิธีนี้เจ้าปู่ชอบนะคะ แลกเปลี่ยนกันไปเพื่อนไปเลยเอาเข้าตู้เย็นก่อนนะคะ แล้วไปคอมเมนต์ต่อ เปิดก๋วยเตี๋ยวเลยชอบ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 
เปิดร้าน
วิธีหมักไก่ของวีวีนะคะ บ๊ายบาย
เชฟก็เลยเห็นด้วยอ้าว